สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้นะคะก็คือสำหรับคนที่อาจจะแอบชอบใครบางคนอยู่ หรือรู้สึกว่ามีใครบางคนแอบชอบคุณอยู่นะ แล้ว มันยังไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะคุยคุยกันอยู่นี่แหละ แต่ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนว่าจะอะไรยังไงต่อนะคะ ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนนะพูดพูดง่ายๆนะคะ อยากรู้ว่าเขาจะมีการ take action อะไรบางอย่างที่เพิ่มเติมมากขึ้นชัดเจนขึ้นหลังจากนี้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือกกันทั้งหมดห้ากองนะคะ จุกๆไปเลยนะ แทบจะเป็นส่วนตัวเลยนะอ่ะเดี๋ยวหมอขออนุญาตแบ่งไพ่ออกเป็นทั้งหมดห้ากองนะ กองที่หนึ่ง นะจ๊ะ อ่ะขออนุญาตแบ่งไพ่ออกเป็นห้ากองนะจ๊ะ ทีละกองทีละกอง กองที่หนึ่งกองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่ กองที่ห้านะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า คนที่คุณคุยคุยอยู่เนาะ คนคุยก็ดีหรือว่าคนที่คุณแอบชอบชอบอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่หรือว่าสงสัยว่าเขาชอบเราหรือเปล่านะคะจะมีการ take action อะไรบางอย่างกับเราไหมนะอ่ะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดห้ากองด้วยกันนะจ๊ะ ก่อนที่จะเลือกนะทำสมาธิกันก่อนนะคะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโอเคแล้วเนาะหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกไปสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากยังไม่โอเคนะคะกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึก พร้อมกับลืมตาค่ะแล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะเดี๋ยวใครไม่ชัดหมอยื่นหน้าไปใกล้ๆนะเออนะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่า เขาจะมี take action อะไรบางอย่างนะ ชัดเจนขึ้นไหมเขาจะ take action มากขึ้นไหมนะคะ ห้ากองหากคุณยังรู้สึกสับสนเนาะทำสมาธิใหม่ค่ะหายใจเข้าลึกพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะคะ หากยังไม่โอเคนะคะก็ทำสมาธิต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดโอเคแล้วนะหายใจเข้าลึกพร้อมกับลืมตาอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ หากคุณสับสนนะ ให้คุณฟังทำนาย มากกว่าหนึ่งกองไปเลย คือถ้าเกิดยังสับสนอยู่ดีเนาะลองทำสมาธิไปอีกสักรอบสองรอบ ถ้ารอบสองรอบแล้วก็ยังสับสนอยู่ดีเนาะ ก็ ฟังทำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลย แสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกองนะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังทำนายกันนะ ไล่ไปทีละกองเลยจ้าเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งนะ ตามด้วยกองที่สอง สาม สี่ และห้า ตามลำดับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปฟังทำนายกันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่งนะ มาดูกันว่าคนที่คุณ คุยคุยอยู่นะ หรือแอบชอบ หรือคุณสงสัยว่าเขาอะชอบคุณนะคะ แต่ยังไม่มีความชัดเจนในสถานะ หรือยังได้สถานะที่มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เขาจะมีการเทคชั่นอะไรที่ชัดเจนกว่านี้ไหมหลังจากนี้อะหลังจากที่ดูคลิปนี้เนาะเออนะอะขอดูพลังงานหน่อยค่ะหนึ่งสองและสามจ้า โอ้เริ่มมีการตัดสินใจเดี๋ยวหมอขอดูเพิ่มอีกสัก สองถึงสี่ใบเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณนะอุ้ยตาย ชัดเจนละชัดเจนแล้วนี่ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอจัดก่อน <laughs> พัดลมจะปลิวหมดนะฮะอ่ะนี่นะต้องบอกเลยนะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะ ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่มีโอกาสเหลือเกินว่าหลังจากนี้เขาจะเทคแอคชั่นมากขึ้นดูเหมือนกับว่าเขาจะชัดเจนกับคุณแล้วนะคะเออหลังจากนี้ดูเหมือนกับว่าเขาจะมีการ take action ที่ชัดเจนกับคุณมากขึ้นอาจจะขอคบขอเป็นแฟนหรือมาสารภาพรักกับคุณต้องบอกเลยว่านับตั้งแต่คุณเจอคลิปนี้นะความสัมพันธ์ของคนที่คุยคุยกับคุณอยู่ที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคนที่คุณแอบชอบนะแล้วคุณก็สงสัยว่าเขาน่าจะชอบคุณเหมือนกันนะมันเหมือนกับว่ามีโอกาสที่เขาจะมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดหนักแน่นหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะชัดเจนกับคุณนะมีการสารภาพรักมีความสมหวังในเรื่องของความรักเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยดวงความรักของคุณนะ โดดเด่นนะและเป็นดวงความรักที่มีโอกาสที่จะสมหวังสูงมากนะคะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าคนที่คุณคุยคุยอยู่หรือคนที่คุณเนี่ย แอบชอบอยู่นะแล้วเขาแล้วเขาก็มีทีท่าที่น่า น่าจะมีความรู้สึกดีให้กับเราอยู่เหมือนกันนะไพ่ขึ้นพลังงานของการตัดสินใจเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะมั่นใจในตัวเองแล้วนะว่าเขาชอบคุณนะเออเขาน่าจะแน่ใจแล้วว่าเขาชอบคุณมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะ take action หลังจากนี้แล้วแหละนะคะเพื่อที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะอาจจะมาขอคบขอเป็นแฟนสารภาพรักมาบอกรักนะแล้วมีโอกาสว่าความสัมพันธ์จะมีความคืบหน้าแล้วนะรับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเออนะใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะที่อยากจะดูส่วนตัวเนาะก็จะมีทั้งแบบออนไลน์นะคะแล้วก็มีแบบ เอ่อเจอตัวด้วยนะดูแบบเจอตัวนะคะที่อินโทรชากาแฟ คาเฟ่เสื้อบอลดูดวงที่บางปะกงนะคะใครสนใจก็ สามารถทักมาจองคิวกันก่อนได้นะจ๊ะเออส่วนใครที่รับคำทำนายนี้อย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่กองที่สองค่ะมาดูกันว่าคนที่คุณคุยคุยอยู่นะคะสถานะไม่ชัดเจนเนาะหรือคนที่คุณแอบชอบแล้วก็คาดเดานะหรือว่าสงสัยว่าเขาก็ชอบคุณอยู่เหมือนกันเนี่ยจะมีการ take action อะไรบางอย่างเพิ่มเติมกับคุณไหมหลังจากนี้นะอ่ะหนึ่งสองและสามจ้า โอ้ ดูมีลุ้นนะอ่ะอย่าลืมบอกอีกแล้วนะ <laughs> Knight of Pentacles นะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวขออีกสักสองใบถึงสี่ใบเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกนะ โอเค Two of Wands นะคะอีกสักใบละกันนะคะ โอ้ย The Sun อืมดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะถามว่าจะมีการ take action อะไรไหมต้องบอกเลยว่า เร็วๆนี้เขาจะมาบอกรักคุณค่ะเออนะดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยค่ะดวงชะตาความรักสดใสมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะมาเผยความในใจมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะมาบอกว่า อยากจะคบกับคุณยาวๆไกลๆเร็วๆนี้เยอะนะ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่า ดูเหมือนเขามีความแน่ใจมีความมั่นใจในความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อคุณแล้วนะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการสื่อสารเกิดขึ้นนั่นหมายความว่ามีโอกาสว่าเขาจะมาบอกรักบอกชอบสารภาพรักนะหรือว่าเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะมาเปิดเผยความในใจกับคุณเพราะนั้นถ้าถามว่าเขาจะมี take action อะไรหลังจากนี้ไหมต้องบอก take action อย่างรุนแรงและชัดเจนแน่นอนมีโอกาสว่าจะมีการสารภาพรักเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ เขาน่าจะมาบอกรักบอกชอบบอกความรู้สึกดีๆของเขาที่มีต่อคุณนะคะหรืออาจจะมาถามคุณนั่นแหละว่ารู้สึกเหมือนกันไหมนะใจตรงกันหรือเปล่านะจะได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยโอ้เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ไพ่ขึ้นพลังงานของความสดใสนะ The Sun ขึ้นนั่นหมายความว่าความรักมีโอกาสสุขมีโอกาสสมหวังมีโอกาสเป็นไปดังใจมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีความคืบหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นคนที่คุณแอบชอบอยู่หรือคุยคุยอยู่เนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้มีการบอกรักบอกชอบสารภาพรักหรือเปิดเผยความในใจกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเออนะใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ
มาต่อกันที่กองที่สามนะคะ ขออภัยด้วยนะ คลิปตั้งแต่กองที่สาม สี่ ห้าไปเสียงอาจจะไม่ได้ชัดเท่ากองสองกองแรกนะ เนื่องจากว่าใบไมค์มันดับนะคะ กองที่สามกันต่อนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าคนที่คุณแอบชอบหรือว่ารู้สึกดีๆเนาะนะคะ เขาจะมีการ take action อะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าเนาะอ่ะหนึ่งสองและสามจ้า The Hierophant นะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักสอง สองใบถึงห้าใบนะคะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะคะ โอเค Two of Swords นะคะ The World นะคะ The Empress นะคะ และสุดท้ายค่ะ โอเค Nine of Pentacles นะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้เนาะต้องบอกว่าดูเหมือนเขารู้สึกดีกับคุณเหมือนกันแหละนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณแอบชอบอยู่หรือว่าคนที่แบบคุยคุยกับคุณน่ะ ดูเหมือนกับว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะ แต่เขายังมีความนิ่งยังเฉยอยู่ แล้วก็ยังมีความสับสนลังเลไม่แน่ใจนะคะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าหากถามว่าเขาจะมีการ take action อะไรบางอย่างที่ชัดเจนกว่านี้ไหมเนี่ย ต้องบอกว่า มันอาจจะไม่เห็นอย่างชัดเจนเนาะ เพราะว่าไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีแหละ เอาอกเอาใจเรามากขึ้น ดูแลใส่ใจเรามากขึ้น แต่ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนมากนักนะคะ มันอาจจะไม่เห็นแบบก้าวกระโดด หรือเห็นแบบการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนอะแต่ต้องบอกว่าเขาก็จะดูแลใส่ใจ take care เอาใจใส่เรานั่นแหละ มากขึ้นเล็กๆน้อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อาจจะแบบค่อยๆเนียนนะคะ ค่อยๆเนียน take action มากขึ้น แต่ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดแบบ แปลกๆไปเลยในทันทีทันใด แต่ต้องบอกว่าเขาจะซึมซับเนียนๆค่อยๆมานะคะ ค่อยๆ take action อะไรบางอย่างมากขึ้น เพราะส่วนหนึ่งคือไพ่ขึ้นพลังงานของความกังวลความไม่แน่ใจหรือความสับสน แสดงว่าเขาก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่ามันโอเคไหมมันดีจริงหรือเปล่าหรืออย่างไรเนาะก็เลยอาจจะยังแบบ ไม่กล้าแสดงออกเยอะอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกประมาณนี้เนาะโอเค ใครแล้วคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ใครสบายใจรับไปใครไม่สบายใจ ก็ลองฟังกองอื่นที่คุณสับสนในตอนแรกนะ อาจจะมีพลังงานของคุณที่ที่ตรงมากกว่าอยู่ก็ได้นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวไปฟังกองที่สี่กันเลยค่ะ มาต่อกันที่กองที่สี่ค่ะ มาดูกันว่าคนที่คุณแอบชอบหรือรู้สึกดีๆด้วยเนาะเขาจะมีการ take action อะไรบางอย่างเพิ่มเติมไหม หรือคนที่คุยคุยกับคุณอยู่นี่แหละนะแต่สถานะไม่ชัดเจนเขาจะมีการ take action อะไรบางอย่างเพิ่มเติมกับคุณหรือเปล่าอันหนึ่งสองและสามจ้า อืม Three of Pentacles นะคะ ขอดูพลังงานเพิ่มอีกสักสองถึงสี่ใบ Five of Cups Seven of Pentacles นะคะ The Hierophant นะคะอ่ะสุดท้ายค่ะ ขอดูพลังงานหน่อย โอเค Eight of Swords นะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกว่า เขาดูอยาก take action มากขึ้นแต่เขาดูมีความกลัวมีความกังวลมีความไม่มั่นใจในตัวเองเลยอะ อืมมันอาจจะไม่ได้เห็น ชัดเจนว่าเขา take action กรณีนี้นะถ้าถามว่าเขาจะมีการ take action อะไรกับคุณเพิ่มเติมไหมต้องบอกว่าเขากำลังไปปรึกษาเรื่องคุณกับเพื่อนเขาอยู่นะคะเร็วๆนี้มีโอกาสว่าเขาจะ take action เพิ่มเติมอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้ take action อะไรเยอะแยะเป็นเพราะว่าเขายังไม่มั่นใจในตัวเองยังไม่รู้จะเข้าหายังไงยังไม่รู้ว่าจะต้องแสดงออกแบบไหนแล้วก็ยังมีความสับสนนะคะหัวใจตัวเองอยู่บ้างนะคะแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขามีการปรึกษาเรื่องคุณกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะในวิธีการที่อาจจะอยากจะเข้ามาจีบเข้ามาสานสัมพันธ์เข้ามาทำสถานการณ์ความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนขึ้นเขาปรึกษาเพื่อนอยู่นะคะเพราะนั้นแล้วเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ระหว่างนี้ที่เขาปรึกษาเพื่อนน่ะมีโอกาสว่าหลังจากที่เขาแบบว่า เก็บรวบรวมข้อมูลเนาะทำ research จากเพื่อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีโอกาสว่าเขาจะ take action เพิ่มมากขึ้นแน่นอน มันอาจจะไม่รวดเร็วทันทีทันใดเพราะว่าเขากำลังปรึกษาหารือเพื่อนเขาอยู่นะคะแต่หลังจากนี้หลังจากที่เขาได้ปรึกษาหารือกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีโอกาสว่าเขาจะ take action เพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนเขาอยาก take action กับคุณเพิ่มมากขึ้นแล้วนะแต่เขามีความกลัวมีความกังวลมีความไม่กล้ามีความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่เท่านั้นเองนะก็เลยต้องไปปรึกษาเพื่อนแต่หลังจากที่ปรึกษาเพื่อนเรียบร้อยแล้วรวบรวมความกล้ามาแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะ take action กับคุณเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนเออนะใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะกองสุดท้ายกันแล้วนะคะกองที่ห้ามาดูกันว่าคนที่คุณคุยอยู่นะหรือคนที่คุณแอบชอบและคุณก็สงสัยว่าเขาก็น่าจะชอบคุณอยู่เหมือนกันเนี่ยเขาจะมีการ take action อะไรบางอย่างกับคุณเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าเนาะอ่ะหนึ่งสองและสามจ้าโอ้โหชัดเจนมากชัดเจนมาก Ten of Cups นะคะอ่ะใบที่สองค่ะ Five of Pentacles นะคะอีกใบหนึ่งค่ะดูจากพลังงานตรงนี้โอ้โห Nine of Cups อือหือ ขออีกสองใบแล้วกันนะเพื่อความชัดเจนนะคะเดี๋ยวอ่านทีเดียวเลยนะโอ้สองสี่หก <laughs> Six of Pentacles นะคะอ่ะสุดท้ายค่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยจ้ะโอ้โห Ten of Swords นะหุย นี่ ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลย การ take action มีแน่นอน การ take action มีแน่นอน นี่ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกว่า เร็วๆนี้นะเขาจะมีการ take action กับคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณหรือเข้าหาคุณเพิ่มมากขึ้นหลังจากนี้เพราะว่าดวงชะตาของคุณต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะมีโอกาสที่จะมีความรักมากมีมีความรักมากมายมีโอกาสว่าจะมีคนมาชอบคุณเพิ่มเติมแล้วจะทำให้เขารู้สึกหึงหวงทนไม่ไหวจน take action กับคุณมากขึ้นหรือแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาชอบคุณรู้สึกดีๆกับคุณหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะแสดงออกอย่างชัดเจนว่าชอบคุณหรือมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคุณอยู่เออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่า ช่วงเวลานี้นะเร็วๆนี้นะมันจะเกิดภาวะนี้เกิดขึ้นแน่นอนก็คือเขาจะมาวิ่งตามคุณมากขึ้นเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณมากขึ้นเขาจะเป็นฝ่ายตามคุณมากขึ้นเพราะว่าเสน่หาของคุณจะมาแรงมากๆทำให้มีผู้คนหลากหลายคนนะเข้ามาชอบคุณเข้ามาจีบคุณ เข้ามาให้ความสนใจคุณจนเขารู้สึกไม่ปลอดภัยกลัวจะเสียคุณไปก็เลยต้อง take action อะไรบางอย่างกับคุณมากขึ้นนั่นหมายความว่าเขาจะพยายามเข้าหาคุณมากขึ้นพยายามจีบคุณมากขึ้นหรือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะจีบคุณเลยอ่ะอย่างอย่างโจ่งแจ้งนะหรือมีความชัดเจนเลยว่าจีบคุณชอบคุณรู้สึกดีกับคุณนะอยากจะทำให้ทุกคนได้เห็นได้รับรู้เลยว่าเขาจีบคุณอยู่เขาชอบคุณอยู่เขาเล็งคุณอยู่ไม่อยากให้ใครมาใกล้คุณไม่อยากให้คุณไปใกล้ใครหึงหวงหนักมากเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเร็วๆนี้เขาจะเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณอย่างแน่นอนนะจะเป็น take action หรือเป็นการ take action จากเขาเนี่ยแหละที่ชัดเจนแล้วเหลือเกินว่าเขาอะหึงหวงคุณหรือว่ามอบคุณหรือว่าให้คุณอะเป็นคนพิเศษของเขานะมีโอกาสว่าเขาจะแสดงออกอย่างชัดเจนให้ทุกคนรู้ไปเลยนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขาจะทำให้ทุกคนรู้ไปเลยเพราะเขากลัวจะเสียคุณไปเขาไม่อยากเสียคุณไปก็เลยต้อง take action อย่างชัดเจนนะคะเพื่อที่จะได้มีคุณอยู่ในชีวิตเขาและเพื่อที่จะไม่ต้องเสียคุณไปให้กับใครนั่นเอง นะใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย